สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างเอ่ย รู้สึกว่าข้างหลังแปลกใช่ไหมคะดูที่ฉันได้พามาอยู่ใกล้ๆกับApple Store นะคะ คือเป็นร้านขายโทรศัพท์ที่นี่คือ Apple ดังอยู่แล้วในอเมริกาใช่ไหมคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยววันที่ 3 ของเรานะคะ ก็เรามาที่นี่ 3 วัน เอ้ย 3 คืน 4 วันเนาะวันนี้วันอีกวันหนึ่งที่เราจะพาเพื่อนๆเที่ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพากลับแล้วเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ ถ้าเกิดชอบคอยติดตามฝากติดตาม ใน YouTube มีลัคกี้ใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้เราจะพาเพื่อนเที่ยวกันต่อเนาะเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วเตรียมตัว Let's go ไปกันค่ะ ฝั่งค่ะ Apple Store เก่ามากเลยนะคะ 10 กว่าปีมาแล้ว อันนี้เป็นรุ่นเก่า แต่ด้านในสวยหรูมากเลยนะคะ เขาตกแต่งใหม่อลังการมากเลยค่ะ
Oh man. See, Chelsea had a Chelsea Flower Show, which is very famous.
Apple Store พาเพื่อนเข้ามาดูช็อป iPhone นะคะ ว้าว Apple Store ที่นุ้ยพามานี่จะอยู่ถนนที่ 14 Street นะคะเพื่อนๆ หรือว่า 14 นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ สิ่งที่นุ้ยผ่านพามาเมื่อกี้นี่ชั้นแรกเนาะ ก็จะเป็นพวกขายพวกโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะคะ พอมานี่คืออยู่ชั้นที่ 2 นะคะ ก็จะขายพวกโทรศัพท์ พวกรุ่นต่างๆ ที่มีโชว์ให้เราดูนะคะ ไว้สำหรับโชว์ให้ลูกค้าดูแต่ละสีแต่ละรุ่นนะคะ ราคาเท่าไหร่ ส่วนอีกชั้นหนึ่งคือชั้นที่ 3 บริการ service สำหรับว่าใครจะซื้อหรือว่า repair ก็คือเอามาเปลี่ยนคืนแลกคืนหรือว่ามีปัญหาอะไร แล้วก็มีการขายอุปกรณ์เสริมพวกหูฟัง small talk เป็นต้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลงมาชั้น 2 ชม iPhone แต่ละรุ่นกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ก็เห็นไหมคะเนี่ยค่ะรุ่นแต่ละรุ่นเนาะไม่มันจะมีเวอร์ชั่นแตกต่างกันไป ส่วนเรื่องราคานะคะ ก็จะมีบอกหลายราคาก็คืออยู่ที่เราจะเลือกซื้อว่ากี่จิกะไบต์นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เนาะมันก็มีคือหน่วยความจำมากเท่าไหร่ราคาก็แพงขึ้นไปตามจำนวนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราชมกันไปเรื่อยๆนะคะ
There's a Greek steakhouse.
ว้าว คนเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ ว้าว
Дальше ко мне со мной пойдешь?
ตรงข้ามที่มองไปนู่นก็เป็นร้าน Apple นะคะ คือร้านขาย iPhone ที่เราพาไปเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งตรงข้ามด้านหน้านะคะ เขามีการจัดกิจกรรมงานดอกไม้เนาะ ก็เดี๋ยวนุ้ยพาเพื่อนๆไปชมกันเลยนะคะ เพราะว่าสวยงามมาก ผู้คนก็เยอะเต็มไปหมด บางคนก็ใส่หน้ากาก บางคนก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเขาถือว่าเขาให้วัคซีน2เข็มเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่นุ้ยก็ให้ครบเหมือนกัน แต่นุ้ยก็ใส่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนุ้ยพาเดินเข้าไปในซุ้ม ถ่ายความสวยงามของดอกไม้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้เป็นฝั่งจัดดอกไม้โชว์นะคะ เป็นดอกไม้สดเนาะให้ผู้คนมาเดินถ่ายรูปกันนะคะ ก็อีกฝั่งหนึ่งที่นุ้ยจะพาไปนะคะ คือเป็นฝั่งพวกพืชพันไม้ที่เป็นพืชมงคลนะคะ จัดไว้บนรถยนต์เนาะเดี๋ยวนุ้ยจะพาเพื่อนไปดูนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็จบด้วยกับพืชมงคลที่อยู่บนรถแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้านุ้ยจะพาไปดูชมสวนบนรางรถไฟเก่าเขาเรียกกันแถวนั้นว่าไฮไลท์ของแมนฮัตตันเลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้นุ้ยก็ขอขอบคุณมาก เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บุญรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือคุ้มครองค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ